Die deutschen Bundesländer wirken an der Gesetzgebung des Bundes mit durch
รัฐต่างๆ ของเยอรมันมีส่วนร่วมในการออกกฎหมายของรัฐบาลกลางผ่านทางอะไร
den Bundesrat, die Bundesversammlung, den Bundestag, die Bundesregierung.
ในประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นรัฐสหพันธ์ การออกกฎหมายของรัฐบาลกลาง จะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของแต่ละรัฐ หรือแต่ละ Bundesland ด้วย โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตอำนาจของรัฐ เช่น การศึกษา ความมั่นคงภายในบางเรื่อง หรือการปกครองท้องถิ่น Bundesrat ก็คือองค์กรที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลของแต่ละ Bundesland ในระดับรัฐบาลกลางค่ะ สมาชิกของ Bundesrat ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนโดยตรงค่ะ แต่เป็นตัวแทนจากรัฐบาลของแต่ละรัฐ เช่น นายกรัฐมนตรีของรัฐนั้นๆ และรัฐมนตรีของรัฐนั้น Bundesrat มีสิทธิร่วมเสนอ พิจารณา และคัดค้านร่างกฎหมายของรัฐบาลกลางบางประเภทได้ค่ะ โดยเฉพาะกฎหมายที่กระทบต่ออำนาจหน้าที่ของรัฐต่างๆ Bundesrat จะต้องเห็นชอบก่อน ถึงจะมีผลบังคับใช้ได้
Die deutschen Bundesländer wirken an der Gesetzgebung des Bundes mit durch
Den Bundesrat.